วันนี้เรามาทำความรู้จักกับต่อมหมวกไตกันค่ะ ต่อมหมวกไตหรือ Adrenal Gland มีสองข้างรูปร่างคล้ายหมวกสามเหลี่ยม อยู่ส่วนบนของไตทั้งสองข้าง และมีสีเหลืองค่ะ ประกอบด้วยสองส่วนคือ 1. ส่วนชั้นนอกหรือ Cortex 2. ส่วนชั้นในหรือ Medulla ส่วนชั้นนอกเป็นส่วนที่เต็มไปด้วยไขมัน มีบทบาทในการสร้างฮอร์โมนที่สำคัญหลาย ๆ ชนิด ซึ่งรวมเรียกว่า Adrenocortical Hormone หรือคอร์ติคอยด์ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือ 1. กลูโคคอร์ติคอยด์ ประกอบด้วยฮอร์โมนที่สำคัญคือคอร์ติโซนและไฮโดรคอร์ติโซน มีบทบาทเกี่ยวกับการเผาผลาญอาหาร ทำให้มีระดับน้ำตาลในโลหิตสูงขึ้น และมีไกลโคเจนเก็บสะสมในตับเพิ่มขึ้น ในสภาวะที่ร่างกายมีความเครียด จะมีการหลั่งคอร์ติโซนเพิ่มขึ้น 2. มินเนอรัลโลคอร์ติคอยด์ ประกอบด้วยฮอร์โมนที่สำคัญคือ อัลโดสเตอโรนและดีออกซีคอร์ติโคสเตอโรน มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับการควบคุมสมดุลของเกลือแร่ และน้ำของของเหลวนอกเซลล์ โดยถ้ามีความเข้มข้นของอิเล็กโทรไลต์และน้ำเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้มีการหลั่งอัลโดสเตอโรนมากขึ้น 3. โกนาดัลฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทเกี่ยวกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชาย เช่น แอนโดรเจน และในเพศหญิง เช่น เอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน ถ้าต่อมหมวกไตส่วนนอกหลั่งฮอร์โมนออกมาน้อยกว่าปกติ จะทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า Addison disease คือมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เฉื่อยชา มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้ น้ำหนักลด และความต้องการทางเพศน้อยลง และถ้าต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนออกมามากเกินไป จะทำให้มีลักษณะเป็นก้อนนูนตามบริเวณภายนอกร่างกาย ส่วนชั้นในหรือเมดูลา มีบทบาทในการสร้างฮอร์โมนที่สำคัญ 2 ชนิดคือ 1. อิพิเนฟริน หรืออะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาททำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตในกล้ามเนื้อ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ เพิ่มปริมาณโลหิตที่ออกมาและกลับเข้าสู่หัวใจ ความดันโลหิตขณะที่หัวใจบีบตัวสูงขึ้น อัตราการหายใจเพิ่มขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น กล่าวคือ เป็นฮอร์โมนที่เตรียมร่างกายให้พร้อมต่อการทำงานในภาวะที่เครียด ตื่นเต้นหรือฉุกเฉิน เช่น ขณะที่คนตกใจมาก ๆ จะมีการหลั่งอะดรีนาลีนออกมา ทำให้มีแรงหรือกำลังในการทำงานได้มากกว่าปกติเป็นอย่างมาก 2. นอร์เอพิเนฟริน หรือนอร์อะดรีนาลีน เป็นฮอร์โมนที่มีบทบาททำให้หลอดโลหิตในกล้ามเนื้อหดตัว มีลักษณะการทำงานตรงกันข้ามกับอะดรีนาลีน